สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ อยู่บน สะพานครับบริเวณสะพานนเรศวรข้ามแม่น้ำน่านครับ ข้างหน้าด้านซ้ายเป็น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารครับ หรือวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชครับเลี้ยวซ้ายไป ด้านซ้ายมือครับวัดนางพญาด้านขวามือวัดราชบูรณะครับ ผมกำลังพาทุกท่านเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวริมสวน เป็นร้านที่มีชื่อในจังหวัดพิษณุโลกครับ ไป ทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ถนนเส้นนี้ทางหลวงหมายเลข 12 ครับ ตรงไปเรื่อยๆ ถนนเส้นนี้ตรงไปไปออกแยกอินโดจีนครับ ไปนู่นเลยครับ ไปจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ ไปออกจังหวัด อุตรดิตถ์ได้ครับ แยกอินโดจีนเลี้ยวซ้ายไปจังหวัด อุตรดิตถ์ ตรงไป จังหวัดเพชรบูรณ์ไปจังหวัดเลยได้ครับ แล้วเลี้ยวขวาไปจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิจิตรได้ครับ เส้นนี้ ขับตรงไปครับ เมื่อกี้นี้ที่ขึ้นสะพานมาก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูเส้นทางกัน ครับว่าไปร้านก๋วยเตี๋ยวริมสวนกัน ดูวิวข้างถนนไปเรื่อยๆครับ สิ่งก่อสร้างเยอะครับตอนนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกเจริญมากแล้วครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปการเดินทางหรือ เรื่องราวต่างๆให้ชมกันครับ เดี๋ยวเราเบี่ยงออกข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ใช้ทางคู่ขนานกับทางหลักไปครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ จุดสังเกตด้านซ้ายมือจะเป็นสวนสาธารณะครับ บริเวณสวนสาธารณะเลยไปนิดหนึ่งหัวมุมของสวนสาธารณะก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ด้านซ้ายมือ เลยสวนนี้ตรงหัวมุมเลี้ยวซ้ายครับ จุดสังเกต เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ หัวมุมครับพอดีเลย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วขับเลาะริมสวนตรงไปครับ ตรงไปเป็นทางบังคับ เลี้ยวขวาครับ เป็นทางบังคับเลี้ยวขวา แล้วขับตรงไป ข้างหน้าที่เห็นป้ายเหลืองๆด้านซ้ายมือครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมสวนครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปครับ เลี้ยวซ้าย ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวริมสวนของจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ